นะคะเปิดตัวไอ
ครับ
ซี เอส ค่ะ
ก็ดีใจมากครับ ดีใจที่ที่ทาง ไอ ซี เอส ให้ผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งในในการเปิดตัวเฟสแรกของทาง ไอ ซี เอส นะครับ ก็ดีใจที่ที่ได้ที่ได้มาสร้าง
อืม
Good Day กับทุกคนได้แบบได้มาเจอแฟนๆด้วย
อืมเอาเห็นความยิ่งใหญ่อลังการเนาะมีหลายอย่างมากเลยครบวงจร
ใช่ครับมีหลายอย่างมาก แล้วก็จุดที่ผมชอบที่สุดของ ไอ ซี เอส ณ เวลานี้คือ Daily Tasty เพราะว่ามันเป็นมุมที่แบบที่สายกินอย่างผมชอบที่มันไม่ใช่แต่ที่สิ่งที่บอกคือมันมีทั้งอาหารที่แบบที่ทุกคนปกติกินแล้วก็
เออ คนปกติ
คนที่ดูแลตัวเอง คนที่แบบ
เออเออสุขภาพ
ดูแลสุขภาพกินด้วยผมไม่รู้จะใช้คำไหนดี
แต่ healthy
ก็คือคนปกคนอาหารทั่วไปแล้วก็มีสายสำหรับสาย
แต่ healthy เออ
healthy ด้วย
เออ
ซึ่งเป็นโซนที่ผมชอบที่สุด
อืมเรียกว่ามาที่เดียวครบเลย
ใช่ครับ มีทั้งโซนทำหน้า มีโซนช้อปปิ้ง มีทุกอย่างเลย
แถววันนี้ได้มาเจอแฟนๆด้วยค่ะ
อืม
ใช่ครับก็
มอบความสุข
ดีใจมากแบบได้ได้เห็นทุกคนได้เห็นรอยยิ้มในตอนเช้า ผมก็รู้สึกว่า น่าจะเป็นวันวันที่ดีของทั้งผมและก็แฟนๆที่มามาเจอกันในวันนี้
อืมอ่ะฝากแล้วอ่ะฝากแล้วกันค่ะ
ให้ฝากดีกว่า
ก็สำหรับใครนะครับที่อยู่ที่
เผื่อใครอยากมา
ฝั่งธน
อยู่อ่าฝั่งฝั่งธนบุรีนะครับ หรือละแวกใกล้เคียงหรืออยากมาก็ได้นะครับ ไอ ซี เอส นะครับ ก็เป็นเป็น Mixed Use Lifestyle Town ที่ที่มีครบจบในที่เดียวก็คือ
อืม
มาที่เดียวอ่ะทำทุกอย่างเลยประหยัดเวลามีเวลาเหลือแน่นอนก็อยากให้ลองมาใช่ครับ
อืม ตรงข้ามไอคอนเลย
ตรงข้ามไอคอนสยาม
ติดไฟฟ้าด้วย
เออ
ใช่คือรถไฟฟ้า
เออเอาจริงแฟนคลับมาตามแห่มาตามมาทุกงานตลอดติดตลอด
<chuckles>
ก็ก็มาก็มาทุกงานครับ
ตลอด
ก็ก็แล้วแต่ใครสะดวก ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันวันทำงานปกติ
อืม
แล้วก็เป็นช่วงเวลางานก็
เช้าเออ
น่าจะหนีงาน
ก็ ก็จะมีคนที่
แอบเหรอแอบไหมแอบ
เรียกแบบนั้นก็ได้ครับแอบแอบไม่ใช่คำว่าหนี
<chuckles>
หรือบางคนเรียกว่าเปลี่ยนผัดเวรก็ได้
<laughs>
ซื้อเวรก็มี
อืม
เออจริงรู้สึกไงบ้างเขาตามแบบติดทุกงาน
ดีใจครับ ดีใจที่แบบที่แฟนๆยอมซื้อเวรยอมหนีงาน แต่ว่าก็ก็อย่าก็อย่าอย่าหนีจนเขาไล่ออกนะ
อืมแต่ว่าวีคนี้ก็เหมือนมีสองงานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออถือว่าเป็นต้นปีตั้งแต่ต้นปีเลย
ก็ก็ถือเป็นการเริ่มต้นปีที่ดี
อืมอืม
งานแน่นไหมช่วงนี้ เจ็ดวันเลยไหม
ก็พอ พอมีแต่ว่าจ้างได้อีกครับ
อ่า
ตอนนี้คือคือคิวงานเจ็ดวันเลยไหม
ยังไม่ขนาดนั้น ยังมีคิวว่างติดต่อเข้ามาได้นะครับ
อืมอย่างตอนนี้คือเน้นเป็นงานอีเวนต์หรือว่ายังไง
เอ่อได้ทั้งหมดเลยครับจะอีเวนต์งานคู่งานเดี่ยวรับหมดเลยครับ
อืม
ทั่วราชอาณาจักร
เออไอ้ก่อนไอ้ก่อนหน้านี้เห็นว่าแบบเหนื่อยแบบไม่มีเวลาได้พักผ่อนดูแลตัวเองเต็มที่
ตอนนี้เหรอครับ
อ่ะก่อนหน้านี้ก่อนหน้า
ก่อนหน้า
ก่อนหน้านี้ได้ดูแลตัวเองเต็มที่
นี้อย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็คือทำงานเต็มที่
อืม
แต่ก็ต้องดูแลตัวเองไปด้วย
อืม
แบ่งเวลายังไงบ้างเพราะงานแน่น
ก็ก็พยายามจัดสรรเวลาให้ให้ลงตัวที่สุดพยายามปรับ ปรับวิถีชีวิตตัวเองอย่างปกติจะนอนนอนค่อนข้างดึก ก็จะนอนนอนไวขึ้น นอนแบบนอนไม่เกินเที่ยงคืนตีห้าต้องตื่นแล้วตื่นมาออกกำลังกายตอนเช้า
อา
อืม
เพราะว่า ทั้งวันที่เหลือจะไม่มีเวลา
อืม
ไม่งั้นก็จะเป็นข้ออ้างว่าแบบไม่มีเวลาออกกำลังกาย
คือต้องล็อกเลยว่าตีห้าทุกวัน
ถ้าถ้าสมมติว่าแบบสี่สี่วันต่ออาทิตย์แล้วผมก็วันที่เหลือจะตื่นสายละ
อืม
แต่ก็คืออย่างน้อยผมต้องให้ได้สี่วันต่ออาทิตย์
อืมคือเราจริงจังถึงขั้นนี้เลยเหรอฟิล์ม
เออ
ก็อยาก รู้สึกว่าปีนี้อยากอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยาก
อืม
อยากโชว์ซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
อ่าตั้งเป้าไว้
สัญญาแล้วนะ
อยากครับอยากตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้จะทำให้ได้
เออ อืม
เออ
ตอนนี้มาถึงขั้นไหนแล้วคะตอนนี้มีหนึ่ง
ตอนนี้ตอนนี้กี่
ปีนี้
สอง
แพ็กแล้วคะ
มันปีนี้มันเดือนที่หนึ่งอะ
<laughs> เพิ่งเริ่มเหรอ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มต้นแต่ว่าก็แบบก็เป็นอยากให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีเพราะว่าการเริ่มต้นที่ดีมันก็ทำให้ต่อต่อไปมันจะดีไปด้วย
อ๋อ
อืมคือเราไม่อยากให้ร่างพังเหมือนที่ผ่านมา
อืม
ใช่ครับก็อย่างอย่างตอนที่ถ่ายละครคุณชายกับฟ้าเพียงนี้คือถ่ายพร้อมกันทุกคนรู้
อืม
ก็ถ่ายเจ็ดวันผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยกินอย่างเดียว
อา
แล้วแล้วมันก็ก็พังแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบตัวเอง รู้สึกไม่ชอบตัวเองไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพแล้วก็รูปร่าง
อืม
อืม แต่ปีนี้ไม่พังแน่
ตั้งใจว่าจะ ตั้งใจว่าจะปังครับ
เออปัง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 
อะไรคนคาดหวังแล้วนะ
ตั้งใจว่าจะปังครับปังได้เห็นแน่นอน
อืม
รอลุ้นเลยรอรอดูซิกแพกได้เลย
นี่กดดันผมแล้วนะ
<laughs> ก็คือวางไว้ประมาณเมื่อไหร่เดียวตั้งไว้หกเดือนเออ
เออ
คือหกเดือนผมว่าผมว่าผมว่าอยากอยากให้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนหก
ครึ่งเออ พร้อมไหม
เออ
อืมอืม
เดือน
เรียกว่า summer นี้พร้อมสลัดคราบ
มันมันเข้ามันเข้าหน้าฝนแล้วเนาะเดือนหกอ่ะ
อืม
อ่ะก็เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆไงเออยังได้อยู่ไง
แต่ยังได้อยู่ไงยังได้อยู่
เอาก็ยังรอเหรอ
เออ
ยังรอ
โอเครอก็รอครับ
เอาทุกคนทุกคนทุกคนเราดูซิกแพคฟิล์มค่ะ
ทุกคนแบบตาตาแบบนี้
<laughs> ก็คือเราตั้งใจเหมือนแบบว่าเอออยากอยากถ่ายงานหรือว่าเออไว้ในละครเออมีเอง
อยากมีเองครับ อยาก
อืม
ไว้ดูเอง
มีเอง
เรียกว่าเป็นความฝันนะซิกแพค
ใช่ครับ คือเป็นเป็นคนชอบให้ตัวเองดูดี
อืม
อืม
เป็นความอยากส่วนตัว
อืมเหมือนแค่ส่องกระจกก็คือสบายใจ
มีความสุขแล้วตื่นเช้ามาส่องกระจกอุ้ยซิกแพคดีซิกแพคนั้น
เออ
เออ
มีความสุข
ตอนนี้ส่องทุกเช้าไหมครับ
เออ
ส่องทุกเช้าเมื่อไหร่จะมาวะ
<laughs>
มีวิธีการเรียกยังไงบ้างให้มันมา
เฮ้ยมาดิ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ก็พยายามคุมอาหารออกกำลังกายสม่ำเสมอนั่นแหละครับสองอย่างเลยแค่นั้น
อืม
ก็รอดู
ก็รอติดตามกัน
อ่ะ
ล่าสุดนี้มีเข้าชิงอันนี้ด้วยนะในคมชัดลึกอวอร์ดคู่จิ้นสายวาย
ครับ ก็ดีใจดีใจที่ได้เข้าชิงนะครับ ก็ก็ เรียกว่าอะไรดี ก็ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยโหวตให้กับพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ตอนแรกคาดหวังไหมว่าจะเข้าชิง
อืม
ก็จริงๆจริงๆไม่ได้ไม่ได้คาดหวังเลย เพราะว่า อย่างที่บอกไปว่าเราเราเราทำงานแบบเต็มที่แค่นั้นเอง
ครับ
สุดท้ายมันก็ก็เป็นเรียกว่าเป็นโบนัสมากกว่า โบนัสที่แบบที่แฟนๆให้การตอบรับผลงานของพวกเรา
อืม
ขนาดนี้
อ่ะฟิล์มขอถามนิดนึงว่าแบบว่าอย่างงานอีเวนต์คราวที่แล้วเหมือนมีคลิปแฟนๆแชร์ว่าเราแบบช่วยผู้บริหารขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แฟนๆก็แชร์ว่าเราใส่ใจรอบคนรอบข้างทุกคนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
เหมือนโพสที่ดูแลทุกคน
ก็ก็ก็ดีดีใจที่ทุกคนทุกคนชอบนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมันไม่รู้ว่ามันคือน้ำใจที่
อืม อืม
เล็กๆน้อยๆอะที่เราสามารถให้ได้โดยที่ที่เป็นการให้ที่มีแต่ได้อะได้ทั้งสองฝ่ายเราเราได้ความสุขที่ได้ช่วยเขา
อืม
อืม
เขาก็เขาก็ได้ความสะดวกสบายเราก็ได้ความปลอดภัยมากขึ้น
อืม
อย่างแฟนๆก็มีแต่ความชมว่าเราใส่ใจไม่ใช่แค่แฟนคลับคือคนรอบข้างเราก็ดูแลใส่ใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อะไรที่ที่ช่วยเหลือกันได้ผมรู้สึกว่าเพื่อนมนุษย์อะที่แบบอยู่อยู่ร่วมโลกกันอะอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือกันได้สิ่งเล็กๆน้อยๆผมผมว่ามันก็ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นแล้วนะ
อืม เอาจริง ๆ ฟิล์มดูแล protect แฟนคลับยังไง เพราะเขาตามไปทุกงาน อย่างเงี้ย
ก็พยายามที่จะพูดคุยกับทุกคนให้ได้มากที่สุดหรือแบบบางทีมันแฟนคลับเยอะเนาะเขามาเยอะแล้วเวลาเรามีจำกัดเราก็อย่างน้อยพี่ไม่ได้พูดคุยขอสบตาก็ยังดี
อืม
อืม คุณต้อง
พยายามมองให้มองทุกคนว่าแบบอยากรู้ว่ามีใครมาบ้างเฮ้ยอยากให้รู้ว่าเราเห็นเขานะว่าเขามามาหาเรา
อืม
ให้เขารับรู้ว่าเราเห็นเขา
อืม
ที่เรียกว่าเสร็จงานพยายามหาเวลานิดหนึ่งก็ยังดี
ใช่ครับเพราะเพราะพอพอพอกระแสดีแฟนคลับเยอะขึ้นเราก็
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะพูดคุยกับทุกคนได้เหมือนเมื่อก่อนที่แบบแฟนคลับยังไม่ได้เยอะขนาดนี้
อืม อันนี้
เราดูแลทั่วถึงไหมคะ
มันต้องปรับเปลี่ยนทุกอย่างไงบ้าง ต้อง ต้องดูไงบ้าง
ให้ทั่วถึง
ก็ปรับเปลี่ยนเท่าที่สามารถจะทำได้ก็พยายามที่แบบพยายามพูดคุยกับทุกคนเจอก็พยายามที่แบบสบตาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือโบกมือผมว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ที่เราสามารถทำได้แล้วเราสามารถทำทำให้กับเกือบทุกคนได้อะหมายถึงว่าในหนึ่งงาน
อืม เออ เอาจริง ๆ เรากลัวไหม อย่าง หลาย หลายคน อย่างเงี้ย ทำกับคนนี้ ทำกับคนนี้ เดี๋ยวจะมีแบบ สอง มาตรฐาน หรืออะไรอย่างงี้ กลัวไหมกับเรื่องตรงนี้?
ถ้าถ้าในเรื่องสิ่งที่ผมทำตอนนี้ผมผมรู้สึกไม่กลัวนะเพราะว่าทุกวันนี้เวลาที่มางานผมว่าผมผมผมว่าเกินร้อยแล้วอะ
อืม
เออเพราะเพราะว่าถ้ามีถ้าทำมากกว่านี้ให้พูดถึงทุกคนผมคงต้องแบบมีพันมือหรือแบบหรือแยกร่างได้
อืมแปลว่าแฟนๆเขาก็เข้าใจในการดูแล
เออ
take care ของเรา
ว่ามีห้า
ผม
นาที มีสาม
เออเออเออ
นาทีอย่างงี้
ผมก็คิดว่าเขาน่าจะเข้าใจนะ เข้าใจกันไหม
อยากหน้าอยากหน้าอยากหน้า
จะพยายามหาเวลาให้เต็มที่ที่ เท่าที่สุด
ใช่ครับเพราะผมรู้สึกว่าหลายๆคนบางบางทีอ่ะเขามาไกลบางคนมาจากต่างประเทศก็มีเป็นแบบเป็นเป็นชาวไทยเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็นั่งเครื่องมาหรือบางคนบินมาจากแบบใต้มามาจากสุราษฎร์มาจากลำปางมาจากเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามาวันเดียวเพื่อมาเจอเราเราก็อยากให้เวลามากที่สุด
อืม อืม เออ จริง อยากจะบอกอะไรกับแฟน ๆ ที่บางคนแบบอาจจะไม่ได้ทั่วถึงเท่าที่ควร
ก็ก็บอกอะไรดีก็ดีใจที่มาหากันนะครับแล้วก็จะพยายามพูดคุยทักทายกับทุกคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ก็หวังว่าจะเข้าใจด้วยเพราะว่าด้วยเวลาที่จำกัดแล้วก็สถานที่รวมถึงแฟนๆเยอะแต่ว่าอยากให้รู้ว่าเอ้ยผมพยายามตั้งใจที่จะแบบทักทายทุกคนแล้วก็มองหาทุกๆคน
อืม จริง ๆ เคยได้ของขวัญอะไรจาก แปลก ๆ จากแฟนคลับไหม หลายคนโจ๊ะ หลายคนได้ ได้แปลก ๆ ได้อะไรอย่างเงี้ย เคยมีไหม?
อาหารแมวก็แปลกไหมไม่แปลก
เขาให้เรากินเหรอ
ไม่ครับผมบอกว่าผมอยากเลี้ยงแมว
แต่ยังจะมี
เออ
แต่ยังยังไม่ได้เลี้ยงคือตอนนี้มี
<chuckles> ให้ก่อน
มี
ค่ะ
มีแบบพวกไม้ไม้ของเล่นอ่ะ
เออ
มีรางของเล่นมีอาหารแมวมีที่นอนมีหมดแล้วแต่แมวยังไม่มา
แต่ <laughs>
เอาคือให้ standby ไว้ก่อน
ให้ standby ไว้ก่อนเขาบอกเผื่อเลี้ยงซื้อไว้ให้ก่อน
เออ <chuckles> เออรู้สึกไงบ้างพูดพูดปุ๊บมาปั๊บ
คือทวิตเมื่อคืนอ่ะวันต่อมามีงานปุ๊บเอาอาหารแมวมาเลยอ่ะ
<chuckles>
เออ
ถ้าวันต่อมามีแมวมา <chuckles>
ถ้าวันมีแมวมาก็เออก็ต้องเลี้ยงอ่ะ
<chuckles>
อ่ะต้องเร่งต้องเร่งซื้อแมวไหมครับ
ก็คือกำลังหาวันเก็บบ้านคือมันมีห้องที่ตั้งใจว่าจะเป็นเป็นห้องของน้องแล้ว
ห้องน้องแมว
ก็คือตั้งใจไว้จะต้องเลี้ยงแน่นอน
อืม
สิ่งที่แฟน ๆให้มาจะได้ใช้เนาะ
ตั้งใจไว้ว่า คิดว่า
เออ
คิดว่า
จะจะมีเวลาไหมเพราะงานเยอะ
ก็มีเวลาผัดกันเลี้ยงกับแม่
อืม
แม่ไม่อยากเลี้ยงหรอกแม่ก็บ่นอย่าเอามาเลยแต่ว่านี่ก็อยากเลี้ยง
อืม
เออก็เอาเอาของ
กลัวเขาเหงาไม่ใช่เลยหรอกเขาอยู่บ้าน
เออ
ก็คือให้แม่ไม่เหงา
ถามเขาอยาก
<chuckles>
ถามแล้วเขาบอกอย่าเอามาเลยภาระแต่เราอยากเลี้ยงก็คือก็
อืม
อืม
ตั้งใจว่าอยากเลี้ยงน้องให้ดีที่สุดไม่ไม่ไม่ได้อยากทิ้งขว้างอะไรอย่างนั้นหรอกคือแบบ
เออ อืม
คือเราเองบางทีเราอยู่คนเดียวเราก็เรารู้สึกว่าเราก็เหงาเหมือนกันเราก็แบบเออมีน้องอยู่ด้วยก็น่าจะแบบเป็นเพื่อนซึ่งกันและกันเป็น
ดี
partner กัน
อืมต้องไปอ้อนแม่ไงบ้างถึงจะ
บอกเขาไปแล้วว่าจะเลี้ยงซึ่งแบบเขาก็เขาก็ยอมรับแบบฝืนๆอ่ะแล้วก็ยอมรับแบบฝืนๆว่าเออจะเลี้ยงก็เลี้ยงเถอะพูดขนาดพูดขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ฟังก็เราก็ดื้อ
แต่เดี๋ยวมาก็รัก
อืม
ใช่ไหม
ผมเขารักทุกอย่างที่ผมเอามา
เออ อืม
บอกไม่อยากเลี้ยงหมาซื้อหมามาเขาก็พูดรัก
อืม <chuckles>
รักรักกว่ารักกว่าลูกตัวเองอีก
<laughs>
แต่ตอนตอนแต่แต่แต่ตอนก่อนซื้อมาเนี่ยอย่าเอามาพาละเดี๋ยวไปนั่นไม่ได้เดี๋ยวไปนี่ไม่ได้สุดท้ายมาโหติดหมา
ตอนแรก เออ อืม
อันนี้น้อยใจหมา
อืม
เออ
นี่แหละแม่ผม
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้อยใจหมาไปหนึ่ง
ก็นี้นะจ้า โอเคจ้า น้องอมรินทร์ ออกมาไกล
แล้วคนเต็มเลยแป๊บนึงอีกสักอีกสักแป๊บนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ ไม่มีอะไรมากฉันเหนื่อย ไม่หาไม่หาตลอดอ่ะพี่ฟิล์มมาหาพี่เมย์มา
นี่ก็คือไม่ต้องคนอื่นไม่ต้องใช้แล้วนะ
อันนี้เราก็เดี๋ยวตะโกนเสียงดังๆเลยเผื่อจะได้เจอฟิล์มใน ไอ ซี เอส Phase สองอ่าเผื่อเปิดมาใหม่ดีไหม
อ่า ดีไหม
ดีไหม
เรามาเจอกันอีกในเฟสสอง
เอออ่ะแต่เฟสหนึ่งประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยทุกคนที่มานะขอบคุณฟิล์มด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่แจ๊ค
ดีใจได้เจอวันนี้ครับปังๆตลอดปีนะฟิล์มธนภั
ขอบคุณคร
ทรั
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ว่าเดี๋ยวพี่ฟิล์มให้สัมภาษณ์ตรงนี้นะ
ใช่ครับ
อาจจะต้องเรียบร้อยนิดนึง เพราะว่าสำรวม
ครับเป็นสำรวม
ใช่ครับเป็นสำรวมนะฮะ ครับขอถ่าย